ค่ะที่จังหวัดนราธิวาสนะคะก็ได้เปิดโครงการค่ะคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะคะได้นำบริการด้านการเกษตรสู่พี่น้องประชาชนในชุมชนค่ะณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบูกิตประชาอุปถัมภ์หมู่ที่สิบตำบลอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธามผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบหมายให้นายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้นะคะในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และมอบปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรต้นแบบในพื้นที่จำนวนห้ารายค่ะจากนั้นนะคะเยี่ยมชมการบริการของทุกภาคส่วนซึ่งมีประชาชนมารับบริการจำนวนมากเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตรและได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรค่ะโดยเกษตรกรนะคะไม่ต้องเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่และมุ่งถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการเกษตรจากงานวิจัยและหลักวิชาการตลอดจนค่ะสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและเกิดจิตสำนึกในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อให้เกษตรกรนะคะสามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไปค่ะ